ติดตามข่าวที่อำเภอท่ายางนะคะรถกระบะเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ค่ะเป็นเหตุให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตค่ะ สำหรับอุบัติเหตุรายนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของคืนของวันที่ สิบสอง มีนาคมค่ะภายหลังพันตำรวจโทอนุรักษ์สิงห์สังพนักงานสอบสวนสภ.ท่ายางได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลักพุ่งชนกับต้นไม้ข้างทางถนนสายเขื่อนเพชรท่าคอยริมคลองชลประทานสายสามหมู่ที่สามตำบลท่าคอยอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตอยู่ภายในซากรถจึงประสานแพทย์จากโรงพยาบาลท่ายางและเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถานเพชรบุรีนำอุปกรณ์ตัดถ่างเข้าให้การช่วยเหลือและตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นไมตี้เอ็กซ์สีบรอนซ์เงินทะเบียนบใบไม้งองูสามเจ็ดสองศูนย์เพชรบุรีสภาพรถถูกอัดก๊อปปี้ติดอยู่กับต้นไม้จนด้านหน้ารถอยู่ในสภาพที่พังยับเยินค่ะส่วนผู้บาดเจ็บเจ้าหน้าที่ได้ระดมช่วยกันโดยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีจึงสามารถนำร่างออกมาจากซากรถได้อย่างแบบทุลักทุเลเนื่องจากตัวเครื่องยนต์ทะลุจากห้องเครื่องด้านหน้าเข้าไปกระแทกและอัดก๊อปปี้บริเวณช่วงลำตัวและขาด้านคนขับคือนายลำเพยอุดมอายุ สามสิบ ปีอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบหก หมู่ เก้า ตำบลหนองย่าลาดอำเภอกันทริกจังหวัดศรีสะเกษแพทย์ต้องรีบส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลท่ายางอย่างเร่งด่วนค่ะส่วนภายในซากรถบริเวณด้านข้างคนขับเจ้าหน้าที่ได้ช่วยกันนำร่างผู้เสียชีวิตเป็นชายอายุระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีออกมาเบื้องต้นยังไม่พบหลักฐานชื่อและที่อยู่ที่ชัดเจนหลังพนักงานสอบสวนทำการตรวจสอบประวัติรถยนต์คันเกิดเหตุพบชื่อผู้เป็นเจ้าของคือนางนิติยาจงรักภักดีบ้านฝั่งคลองอยู่ที่เลขที่ สิบเจ็ด หมู่ แปด ตำบลท่าคอย อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี จากการสอบถามทราบว่าทั้งผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตเป็นคนงานเฝ้าและทำไร่มะนาวของตนเองโดยอาศัยอยู่ภายในหมู่บ้านมั่นคงก่อนเกิดเหตุทั้งสองได้นำรถยนต์ออกจากบ้านพักโดยไม่ได้บอกกล่าวกับนายจ้างเบื้องต้นคาดว่าทั้งสองน่าจะไปเที่ยวดื่มสุราแถวในร้านเขตบ้านเขื่อนเพชรกระทั่งขากลับขี่รถด้วยความคึกคะนองจนรถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ริมถนนอย่างแรงแล้วก็เป็นเหตุให้ถูกอัดก๊อปปี้จนมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บดังกล่าวค่ะ